ไปดูอีกกรณีหนึ่งคุณผู้ชมอันนี้โลกออนไลน์หลายคนใช้คำว่างามหน้าคือในระหว่างที่การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยหนึ่งในคลัสเตอร์ก็คือ การพนันแล้วเขาก็บอกว่าให้เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจท้องที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองอาสาสมัครเทศบาลตำบลอะไรต่างๆนานาเนี่ยช่วยกันเป็นหูเป็นตาแต่ปรากฏว่ากรณีนี้นี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเล่นซะเองแล้วไม่ใช่แค่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะมีตำรวจเล่นอยู่ด้วยรวมถึงเจ้าหน้าที่ของเทศบาลด้วยนะนี่เขาบุกเข้าไปคุณผู้ชมบ้านหลังนี้จริงๆอยู่ริมถนนแต่จะเห็นว่านี่เขาเอาผ้ามากางทำเป็นเพิงข้างหน้านี่มีบ่อปลาด้วยเพื่อจะได้พรางตาปกปิดให้มันเนียนๆหน่อยแต่ก็ไม่รอดนะครับเจ้าหน้าที่ปกครองจังหวัดพิจิตรแล้วก็สารวัตรหัวหน้าสถานีตำรวจภูธร ย่านยาวกับเจ้าหน้าที่กอรมนนี่บูรณาการกันบุกเข้าไปบ้านหลังนี้เป็นของนางชะลอแก้วอินซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ตำบลย่านยาวอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรก็อย่างที่เห็นนะมีการดัดแปลงให้มันลับตาคน เจ้าหน้าที่จู่โจมเข้าไปนี่เจอกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับพอเห็นเจ้าหน้าที่นี่แตกฮือกันไปคนละทิศคนละทางรวบมาได้9ราย2ใน9รายเป็นตำรวจฮะแล้วก็ยังมีเป็นนายช่างสังกัดเทศบาลตำบลในพื้นที่อำเภอพิจิตรด้วย ยึดไพ่มาได้27สำรับโอ้นี่มันบ่อนเลยนะครับ มีลูกเต๋าไฮโล3ชุด9ลูก แล้วก็เงินของกลางที่ได้จากการเล่นพนันนี่ 2,645 บาทตรวจยึดรถจักรยานยนต์ได้7คันซึ่งก็มีรถจักรยานยนต์ของสายตรวจด้วย1คัน ฝ่ายปกครองพิจิตรเนี่ยเล่าให้ฟังว่ามีชาวบ้านพลเมืองดีแจ้งมาว่าตรงเนี้ยเอาบ้านมาทำเป็นบ่อนแล้วเล่นเย้ยฟ้าท้าดินมันทั้งกลางวันกลางคืนกฎหมายก็ไม่กลัวโควิดก็ไม่กลัวก็เลยโดนไปแจ้งข้อหาลักลอบเล่นการพนัน1ละฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน2ละฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อ3ละส่งตำรวจสภ.ย่านยาวต่อไปนะครับ แต่มันมีอีกเคสหนึ่งคุณผู้ชมอันนี้เป็นที่กาฬสินธุ์ในข่าวเที่ยงเมื่อวานนี้เนี่ยเราก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปนะฮะบอกว่ามีการไปจับวงพนันแล้วปรากฏว่า มันมีภาพปรากฏในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยมาเป็นคลิปเลยมีคนในวงพนันตรงเนี้ยเป็นผู้ใหญ่บ้านซะเองคุณผู้ชมแล้วหลังจากที่มีภาพคลิปหนึ่งออกมาตอนหลังก็มีอีกคลิปหนึ่งออกมาแล้ว2คลิปเนี่ยคนละสถานที่กันแต่เขาวงไว้ว่ามีอยู่คนหนึ่งที่ดูหน้าตาคล้ายกันและบอกด้วยว่าเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่บ้านปรากฏว่าล่าสุดนี่พ่อเมืองกาฬสินธุ์นะท่านผู้ว่าตรวจสอบแล้วไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านนะคุณผู้ชมแต่เป็นน้องชายผู้ใหญ่บ้านแล้วหน้าคล้ายกันพอคลิปมันไม่ชัดนี่ตัวผู้ใหญ่บ้านก็เลยซวยไปเลยโดนคนหาว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเล่นซะเองอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าภาพตรงนี้มันเป็นภาพเก่าเมื่อ2ปีที่แล้วครับ จากใน Facebook โพสต์ตั้งต้นเนี่ยเขาแฮชแท็กเลยว่าประเทศฉันมีอย่างนี้ก็ได้เหรอเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านแต่กลับไปเล่นไฮโลได้เสียกับชาวบ้านอย่างเปิดเผยซะเองนี่ขอให้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองในอำเภอผู้ว่าอะไรต่างๆเนี่ยมาจัดการหน่อยซิว่าจริงไม่จริงขอให้ตรวจสอบซะหน่อยจะได้ไม่เป็นแบบอย่างของประชาชน ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์คุณทรงพลใจกริ่มก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับ ว่าพอไปตรวจสอบออกมานี่ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านแต่เป็นตัวน้องชายของผู้ใหญ่บ้านซึ่งเขาหน้าตาคล้ายกันเป็นพี่น้องกัน แล้วภาพที่ออกมาเนี่ยจริงๆมันเป็นเดือนมีนาคม 2562 ก็เกือบ2ปีมาแล้วตอนนั้นยังไม่ได้มีโควิดแต่ว่ายังไงเล่นการพนันมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้คนที่รับเคราะห์ไปก็คือตัวผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าโดนกลด่าหนักมากแต่จริงๆแล้วคนในภาพเป็นน้องชายผู้ใหญ่บ้านไปเล่นการพนันอยู่ในงานศพครับสอบปากคำเจ้าตัวแล้วยืนยันว่าเป็นตัวเองจริงๆไม่ใช่พี่ชายซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่อย่างใดนะครับ อันนี้คลิปแรกที่เป็นต้นเรื่องหลังจากนั้นมันมีคลิปที่2ออกมาก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งปรากฏเป็นคนเดียวกันจริงๆแล้วก็อยู่ในงานศพเหมือนกันด้วย จังหวัดนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบต่อไปให้ละเอียดอีกทีหนึ่งได้สั่งการอำเภอห้วยเม็กให้ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงกรณีนี้และให้รายงานมาที่ผู้ว่าโดยด่วนด้วยนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ